ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนจะทำให้ผมดูหนานะคะสำหรับคนผมน้อยผมบางค่ะ ต้องการดัดผมให้มีเนื้อผมเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะดัดชิดโคนค่ะ วิธีการดัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ ส่วนคนผมหนาๆนะคะ สามารถดัดแค่ครึ่งเดียวได้ค่ะ
บ๊อบสั้นสำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยเรื่องต้องการที่จะดัดผมนะคะ เพิ่มเนื้อผมให้ดูหนาขึ้นค่ะ พี่ศรีก็จะตัดแต่งทรงนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ ให้ผมเป็นชั้นๆนะคะ เตรียมพร้อมที่จะดัดค่ะ ผมผ่านการดัดซ้ำซ้อนมานะคะ ก็ดัดประจำนะคะ ปีละ2หนค่ะ ตอนนี้ผมก็คลายร้อนแล้วนะคะ ปลายมีความแห้งเสียค่ะ พี่ศรีก็จะตัดแต่งนะคะ โดยเล็มปลายออกค่ะ พี่ศรียกมือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ พี่ศรีก็จะแบ่งชั้นนะคะ บางๆค่ะ แล้วก็ยกมือไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ฐานข้างล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ เราทำแบบนี้ทั้งศีรษะนะคะ เราก็จะได้ผมสไลด์ค่ะ ส่วนของด้านล่างนะคะ พี่ศรีก็จะไม่ยกขึ้นสูงมากนะคะ เพราะว่าพี่ศรีต้องการให้ผมดูหนาค่ะ เราจะตัดเป็นบ๊อบสไลด์นะคะ ด้านหลังทุยเล็กน้อยค่ะ ก็จะมีชั้นผมที่สูงขึ้นนะคะ ในส่วนของความทุยค่ะ พี่ศรีจะดัดชิดโคนนะคะ แต่ข้างหน้าหน้าม้าไม่ได้ดัดนะคะ จะดัดเฉพาะส่วนของด้านหลังด้านบนค่ะ เราจะยกมือเล็กน้อย แล้วก็ตัดไล่ชั้นผมค่ะ เก็บมุมด้านข้างเล็กน้อยนะคะ ให้กลมๆค่ะ ให้ด้านหน้า สั้นกว่าด้านหลังนิดนึงค่ะ หลังจากได้ฐานความยาวส่วนของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะเช็คชั้นผมค่ะ ว่าเท่ากันไหมนะคะ แบ่งช่วงความทุยมาค่ะ ตัดเฉียงๆนะคะ เราก็จะได้ฐานความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ จะเป็นป๊อปนะคะ 2ชั้นค่ะ คือชั้นบนและชั้นล่างนะคะ เช็คความทุยเพิ่มขึ้นค่ะ เอาสูงหน่อยนะคะ เราดัดจะได้ดูผมเยอะๆค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าค่ะ แล้วก็ตัดเชื่อมนะคะ ใช้ฐานความทุยด้านหลังเป็นเกณฑ์ค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ทรงผมบ๊อบค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะสั้นกว่านะคะ ตัดกลมๆค่ะ เราก็จะได้บ๊อบหลังทุยๆนะคะ หลังจากขึ้นทรงตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ศรีก็จะไปทำการดัดนะคะ ดัดชิดโคนค่ะ ดัดให้ผมดูหนานะคะ ดัดเพิ่มเนื้อผมค่ะ ดัดหยิกดัดเย็นนะคะ
วางอยู่ในถาด
ดัดหยิกดัดเย็นค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยเรื่องผมน้อยผมบางนะคะ ต้องการที่จะดัดชิดโคนนะคะ ให้ผมดูหนาขึ้นค่ะ แต่ไม่เอารอนเล็กนะคะ พี่ศรีก็จะ ดัดหยิกดัดเย็นค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยเรื่องผมน้อยผมบางนะคะ ต้องการที่จะดัดชิดโคนนะคะ ให้ผมดูหนาขึ้นค่ะ แต่ไม่เอารอนเล็กนะคะ พี่ศรีก็จะดัดแกนกลางให้ค่ะ ต้องการให้ผมดูหนาขึ้นนะคะ พี่ศรีก็จะดัดชิดโคนค่ะ แต่ถ้าใครต้องการดัดเฉพาะส่วนปลายนะคะ ให้เป็นรอนค่ะ ก็ดัดครึ่งเดียวนะคะ แต่เคสนี้เราจะดัดชิดโคนเพื่อให้ผมดูหนานะคะ ใช้แกนกลางค่ะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้แน่นนะคะ ก่อนที่พี่ศรีจะดัดค่ะ พี่ศรีก็ชโลมน้ำยาใส่ในส่วนที่พี่ศรีจะ ดัดนะคะ ชโลมใส่แบบนี้ค่ะ ให้ทั่วตรงส่วนที่เราจะดัดนะคะ ทั้งหัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะทำการม้วนค่ะ แล้วก็จะเหยาะน้ำยาดัด ครั้งที่เราพันแกนนะคะ ไปอีกรอบนึงค่ะ เราเหยาะน้ำยาก่อนที่เราจะม้วนนะคะ เพื่อคลายโครงสร้างเส้นผมค่ะ เราเหยาะน้ำยาระหว่างที่เราดัดนะคะ เพราะว่าผมด้านในบางทีเราก็เกรงว่าน้ำยาจะซึมเข้าไม่ถึง ในส่วนปลายผมที่เราพันทับไว้นะคะ เราก็จะเหยาะน้ำยาไปอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราม้วนเสร็จทั้งหัวเราก็จะเหยาะน้ำยาอีกนะคะ ทั่วทุกแกนค่ะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมใส่หลายรอบจังนะคะ รอบแรกค่ะ คือเราจะลงเราจะดัดให้หยิกประมาณช่วงไหนนะคะ เราก็ใส่น้ำยาเพื่อคลายโครงสร้างทั้งหัว ให้น้ำยาทำงานไปก่อนที่เราจะม้วนเลยค่ะ จะทำให้ผมที่เราดัดนะคะ หยิกไวค่ะ ขึ้นนะคะ บางทีถ้าเราไปเหยาะน้ำยาตอนที่เราม้วนเสร็จทีเดียวค่ะ การทำงานก็จะช้าลงนะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ พี่สีต้องการให้โคนเขาพองขึ้นค่ะ พี่สีก็ จะใส่แกนสีฟ้านะคะ ใหญ่กว่าแกนกลางนิดนึงค่ะ ตรงนี้เราไม่เน้นหยิกมากนะคะ แต่เราจะให้เขาพองตัวขึ้นค่ะ ให้เขาดูสูงขึ้นนะคะ ในส่วนของโคนค่ะ ม้วนเสร็จทั้งศีรษะเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะหยดน้ำยาค่ะ เวลาหยดน้ำยานะคะ ต้องให้ลูกค้าเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำยาจะไหลนะคะ ไหลเข้าหน้าเข้าตาลูกค้าค่ะ ถ้าเราเอนหัวนิดเล็กน้อยค่ะ น้ำยาก็จะไหลมาด้านหลัง ซึ่งเราใช้ที่รองไว้อยู่นะคะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนจะทำให้ผมดูหนาค่ะ สำหรับใครที่ผมชี้ฟูไม่เข้าทรงก็สามารถที่จะดัดได้นะคะ แทนที่เราจะให้เขาชี้แบบไม่เป็นทรงนะคะ ก็ให้เขาเป็นลอนค่ะ จะได้ดูแลง่ายนะคะ หลังจากเราเหยาะน้ำยาเสร็จนะคะ พี่สีจะทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาที เราจะมาเช็คลอนอีกทีหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะโกกนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนจะทำให้ผมดูหนาค่ะ ดัดเฉพาะปลายก็จะทำให้ ผมไม่ชี้ฟูในส่วนปลายนะคะสำหรับคนผมหนาค่ะ น้ำยาที่ไหลลงนะคะ ที่เราลองไว้ก็ตักไปค่ะใส่นะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวอีก 30 นาทีเรามาแกะแกนดูนะคะ ว่าผมหยิกหรือยัง
หยิกดัดเย็นหลังจากเราทิ้งเวลาได้ครบเรา ได้ทำการโกรกผมล็อกลอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะทำการแกะแกนออกค่ะ เพื่อไป นวดบำรุงนะคะ เซตลอนให้ลูกค้ากลับบ้านค่ะ เราก็จะได้ลอนประมาณนี้สำหรับเคสนี้พี่ศรีใส่ แกนกลางนะคะ เพราะว่าพี่ศรีต้องการลอนใหญ่หน่อยลูกค้าต้องการลอนแบบเคลิบเคลิบนะคะหยิกแต่ไม่ฝอยนะคะสำหรับเคสนี้เป็นผมเส้นเล็กบางนะคะ หลังจากเราแกะแล้วเราก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนทำให้ผมดูหนาค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากให้ผมพองตัวนะคะ ก็สามารถดัดแค่ประมาณครึ่งเดียวได้นะคะ แต่เคสนี้ต้องการที่จะให้ผมพองตัวให้ดูเยอะขึ้นนะคะสำหรับคนผมน้อยผมบางค่ะ อยากมีเนื้อผมเยอะนะคะ เราก็จะดัดชิดโคนค่ะ ดัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะ ดัดหยิกดัดเย็นค่ะ ดัดหยิกดัดเย็น หลังจากเราทิ้งเวลาได้ครบเรา ได้ทำการโกรกผมล็อกลอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะทำการแกะแกนออกค่ะ เพื่อไป นวดบำรุงนะคะ เซตลอนให้ลูกค้ากลับบ้านค่ะ เราก็จะได้ลอนประมาณนี้สำหรับเคสนี้พี่ศรีใส่ แกนกลางนะคะ เพราะว่าพี่ศรีต้องการลอนใหญ่หน่อยลูกค้าต้องการลอนแบบเคลิบเคลิบนะคะหยิกแต่ไม่ฝอยนะคะสำหรับเคสนี้เป็นผมเส้นเล็กบางนะคะ
หลังจากเราแกะแล้วเราก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนทำให้ผมดูหนาค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากให้ผมพองตัวนะคะ ก็สามารถดัดแค่ประมาณครึ่งเดียวได้นะคะ แต่เคสนี้ต้องการที่จะให้ผมพองตัวให้ดูเยอะขึ้นนะคะสำหรับคนผมน้อยผมบางค่ะ อยากมีเนื้อผมเยอะนะคะ เราก็จะดัดชิดโคนค่ะ ดัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะ ดัดหยิกดัดเย็นค่ะ วิธีเซตลอนดัดหยิกดัดเย็นค่ะ หลังจากที่พี่ศรีสระนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการหวีผมตอนที่ผมเปียกๆนะคะ หลังจากเราหวีเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะทำการใส่มูสใส่เจลจับลอนนะคะ ใส่อาหารผมแล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ใส่ไปตอนที่หลังจากเราหวีเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาทำการกำนะคะกำโดยการยกลอนผมขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ผมสั้นผมยาวทำเหมือนกันนะคะกำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า จะได้ลอนผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากเราได้ลอนผมตามที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมยังมีความชื้นความเปียกนะคะ เยอะอยู่ เราก็เอาผ้าขนหนูค่ะ กำเหมือนเดิมค่ะ แต่ผ้าขนหนูนะคะจะซับ น้ำที่อยู่บนผมเราอ่ะให้แห้งนะคะ ให้หมาดค่ะ หลังจากเรา ซับจนน้ำหมาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปนั่งเป่าพัดลมค่ะ เป่าพัดลมก็ได้นะคะ เปิดพัดลมแล้วก็เป่าเป่า แบบนี้ หรือจะปล่อยให้แห้งเอง แต่ถ้าอยู่ที่ร้านนะคะ พี่ศรีก็จะใช้ตัวส่องลอนค่ะ ส่องให้แห้งนะคะ แต่ถ้าเราอยู่บ้านไม่มีตัวส่องลอน เราก็สามารถที่จะนั่งข้างๆพัดลมนะคะ ให้พัดลมเป่าเบาๆได้ค่ะ หรือว่าเราจะปล่อยให้เขาแห้งเองก็ได้นะคะ พอเขาแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นลอนแบบที่เรากำไว้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าผมยาวๆบางคนบอกไม่มีเวลามานั่งกำนะคะ ก็สามารถที่จะหมุนเป็นเกลียวค่ะ แบ่งกลางสองข้างนะคะ แล้วก็หมุนเป็นเกลียวค่ะ ตามทิศทางที่เราชอบนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเอง เราก็จะได้ลอนดัดหยิกดัดเย็นแบบนี้นะคะ เป็นการเซตผม หยิกผมดัดค่ะ ผมหยิกผมดัดเซตทรงแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะสำหรับ ดัดชิดโคนค่ะ ดัดเพิ่มเนื้อผมให้ดูหนานะคะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนค่ะ